หดหู่ใจอ่ะ สวัสดีครับ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับ เจอกันอีกแล้วครับสำหรับใน อี พี นี้ผมห่างหายไปประมาณ สองสาม วันได้โดยประมาณนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่างานจะยุ่งมาก ผมกับต่อเต่าก็บ่นกันอยู่อ่ะยังไงเสียนะครับ ความคิดฮอดคิดถึงมันก็ยังมีให้กันอยู่เสมอคิดฮอดเสมอมื้อนี้มีคนแนะนำเพลงเข้ามานะครับ เป็นเพลงของน้องเมย์ยูน่าและเพลงนี้นะครับที่ผมจะมา react ก็คือเพลงสายลม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปฟังกันเลยครับ กับเพลงนี้ครับ สายลมของน้องเมย์ยูนาครับ ไปครับ ยูนา Studio สายลม อ่าน้องเมย์มาแล้วครับผม เพิ่นเป็นคนที่เสียงดีคนหนึ่งนะครับน้องเมย์ มักเสียงเพิ่นเสียงเพิ่น นุ่ม เสียงเพิ่นนุ่มตัว โอ้เสียงกีตาร์ เศร้าเศร้าเศร้า
สายลมโซยมา พัดใบพฤกษา แคมบางกายาเข้าสั่นส้ถาน
โอ ย
เยือกเย็นบาดลงสูงใน คนลุยผ่านพ้น คนจนหนาวจะขาดใจ สู้สนฝืนทนอ้ยู่ไป
โอ ย เนาะ
อาศัยผ้าผ่อนพื้นน้อย ขาดเคินเงินทองขาดแคลนเสื้อพื้นหมอนใบ เพื่อนแท้มีเพียงกองไฟ ให้อุ่นอายแทนผ้าอาภรณ์ บ้านอยู่แสนไกล แล้วภายเล่าจะอาวรณ์หากเขาบ่สวยพัน พ้น พวกเขาจะอยู่อย่างใด
โอ้มีแต่เป็นผู้ฮักๆเนาะมีแต่ผู้เป็นผู้ <laughs> โอ้ยตายเนาะตลกโตนน่ะ อืมมีแต่คนแต่น่าฮักเนาะ
เสื้อผ้าพื้นเก่า ที่เจ้าบ่ได้สวมใส่ ของเก่าที่เจ้าลืมไหล
นี่เพิ่นก็มีคนมาซอยโอ
ผู้อยากให้เขายังต้องการ
้ยอนุโมทนานำนะครับ
คอยเศษน้ำใจ ให้เจ้ามาหยิบยืนทานช่วยกันสายลมพัดผ่านช่วยคนจนจนผ่านหนาว
โอ้ยดูคนใจบุญครับผม ผู้งามแล้วก็ใจบุญเนาะโอ้ย โอ้ดนตรี โอ้ใครอยู่หน้าเพิ่นก็มาซอยกันครับ
เสื้อผ้าผืนเก่า ที่เจ้าบ่ได้สวมใส่ ของเก่าที่เจ้าลืมไล ผู้อยากให้เขายังต้องการ คอยเศษน้ำใจ ให้เจ้ามาหยิบยืนทานช่วยกันสายลมพัดผ่านช่วยคนจนจนผ่านหนาวสายลมโซยมา พัดใบพฤกษาห่วงหล่น เมื่อสายลมเย็นผ่านพ้น คนจนอบอุ่นดวงใจ เสื้อผ้าผืนเก่าของเจ้ากลายเป็นผืนใหม่ หากแพงแบ่งปันน้ำใจ มอบอุ่นอายให้พี่น้องลา
โอ้
ว
โอ้เป็นบุญนะครับ โอ้เสียงกีตาร์ จบไปแล้วครับสำหรับเพลงสายลมคือน้องเมย์ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาเนี่ยถ่ายทอดด้วยอารมณ์เพลงที่ดีมากๆครับทำให้ผมรู้สึกว่าเศร้าแล้วก็แบบหดหู่ใจอ่ะคือเห็นน้องๆที่รอการช่วยเหลือนะครับมันเป็นอะไรที่แบบทรมานใจจริงๆคืออยากอยากมีส่วนร่วมแล้วก็จริงๆถ้าผมมีโอกาสคือผมคุยกับน้องต่อเต่าไว้แล้วว่าหลังจากหมดโควิดเนี่ยพวกผมจะเดินทางไปสปป.ลาวครับคงจะมีของติดไม้ติดมือไปแน่นอนโอเคครับสำหรับเพลงนี้ผมบอกเลยว่าสุดๆครับดึงอารมณ์ได้ดีมากๆเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดีเพราะลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย เจ๊บาย